<laughs> ฮอดบ้านแล้วบอกครับ มีภาษาอีสานพี่ๆเขาอยากให้หนูพูดอยู่นะ กินข้าวยังครับลุง
กินข้าวยังครับลุง
กิน กินข้าวหรือยังครับลุง
กินข้าวหรือยังครับลุง
ไม่มีคอมเมนต์ที่บอกว่ากินข้าวยังครับลุง
กินข้าวหรือยังครับลุง
โอเค รู้เรื่องนะ นะครับ โอเคนะ ไปเชิญลงรถจ้ะ เชิญลงรถจ้ะ ปกติขึ้นรถนะ อันนี้ลงรถจ้ะ โอเคจ้ะ เชิญจ้ะ โอเคนะ ไป อ่ะ ปิดดีๆจ้ะ อ่ะ ไม่สนิทจ้ะ เอ
อี
ดอกที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ดอกที่สอง ต้นที่สาม ดอกที่สามกำลังจะหมดไป ทั้งหมด ทั้งหมดสามต้นสามดอก เขาบอกว่าจะได้โชค มันจะได้หรือเปล่า ด้านไหนอะ รางวัลที่หนึ่ง อืม <laughs> แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ บางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้